สินเชื่อส่วนบุคคล MoneyThunder กู้ผ่านแอปไม่ใช้สลิปเงินเดือน แล้วลูกค้าเก่าจะกู้เพิ่มได้ไหม ไปตามรายละเอียดในคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันเช่นเคยกับ THANYARAT CHAD-HAI วันนี้นะคะก็มีสินเชื่อส่วนบุคคลของ MoneyThunder มาฝากกันเช่นเคยค่ะ ซึ่งเป็นสินเชื่อตัวใหม่ล่าสุด ที่เขาเพิ่งเพิ่มเข้ามาในแอปค่ะ ถ้าใครเป็นลูกค้าเก่านะคะ จะเห็นได้ว่า MoneyThunder เขาจะมีการอัปเดต มีการพัฒนาแอปเงินกู้ของเขาอยู่เรื่อยๆ เช่น การเปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนโลโก้ มีการเปลี่ยนสโลแกน และยังมีการอัปเดตสินเชื่อเงินสดเพิ่มเข้ามาอีก และรอบนี้นะคะ เขาก็ได้เพิ่มสินเชื่อส่วนบุคคลเข้ามา แต่ก่อนนะคะจะเห็นได้ว่าเขามีแค่สินเชื่อ Nano Finance วงเงิน 100,000 บาท และตอนนี้เขาก็เพิ่มสินเชื่อส่วนบุคคลเข้ามาค่ะ ให้วงเงินกู้สูงสุดอยู่ที่ 1 ล้านบาท ซึ่งเป็นแอปเงินกู้ที่น่าจับตามองมากเลยนะคะในตอนนี้ เราไม่รอช้าค่ะ เราไปดูรายละเอียดสินเชื่อนี้กันเลยค่ะสำหรับสินเชื่อส่วนบุคคลเขาจะให้วงเงินกู้สูงสุดไม่เกิน 1 ล้านบาทสำหรับอัตราดอกเบี้ยนะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ 9.9% แต่ไม่เกิน 25% ต่อปีค่ะ จ่ายแบบลดต้นลดดอก ซึ่งเขาจะให้บริการรับเงิน 2 รูปแบบเหมือนเดิมค่ะ 1. วงเงินหมุนเวียน ท่านจะสะดวกในการใช้จ่าย กดเงินตามจำนวนที่ต้องการใช้ตามความจำเป็นในการใช้เงินค่ะ ท่านจะจ่ายขั้นต่ำอยู่ 2% หรือไม่น้อยกว่า 200 บาทค่ะ หากท่านมีการจ่ายคืน วงเงินนั้นก็จะกลับมาใช้ได้ต่อเรื่อยๆค่ะ และอีกหนึ่งรูปแบบนะคะ คือเงินก้อนครั้งเดียว คือเขาจะโอนเงินเข้าบัญชีท่านเป็นเงินก้อนค่ะ และท่านสามารถแบ่งจ่ายแบบรายเดือนเท่าๆกันสำหรับระยะการผ่อนชำระนะคะ สูงสุดอยู่ที่ 60 เดือนค่ะ ต่อไปค่ะ ไปดูด้านคุณสมบัติแล้วก็เอกสารในการยื่นกู้กันบ้างค่ะ ก็ยังคงเหมือนเดิมนะคะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงค่ะ ต่อไปค่ะมาดูความแตกต่างของ2สินเชื่อส่วนบุคคลแล้วก็ Nano Finance กันบ้างค่ะสำหรับสินเชื่อส่วนบุคคลเขาจะให้วงเงินกู้สูงสุดอยู่ที่ 1 ล้านบาทค่ะ ส่วน Nano Finance เขาจะให้วงเงินกู้อยู่ที่ 100,000 บาทค่ะสำหรับอัตราดอกเบี้ยนะคะ เขาจะจ่ายไม่เท่ากันเนื่องจากว่าจะเป็นสินเชื่อคนละประเภทค่ะ ส่วน Nano Finance จะจ่ายอยู่ที่ 33% ต่อปี สินเชื่อส่วนบุคคลจะจ่ายอยู่ที่ 25% ต่อปีค่ะ จ่ายแบบลดต้นลดดอกเช่นเดียวกัน และมาดูอีกหนึ่งความแตกต่างนะคะ ระยะการผ่อนชำระสำหรับสินเชื่อส่วนบุคคล ระยะการผ่อนชำระสูงสุดอยู่ที่ 60 เดือน ส่วน Nano Finance นะคะ ระยะการผ่อนชำระสูงสุดอยู่ที่ 36 เดือนค่ะและอีกหนึ่งอย่างที่ท่านจะต้องควรรู้นะคะ 2 สินเชื่อนี้เราไม่สามารถเลือกเองได้ค่ะ ทางบริษัทเขาจะเป็นคนพิจารณาสินเชื่อให้ ว่าเราเหมาะสมกับสินเชื่อตัวไหน ว่าจะเป็นสินเชื่อส่วนบุคคลไหม หรือเป็นสินเชื่อ Nano Finance ไหม และอีกหนึ่งอย่างนะคะ ที่เขาจะพิจารณาให้กับเราคู่กัน นั่นก็คือรูปแบบการรับเงินค่ะ ว่าจะเป็นสินเชื่อหมุนเวียน หรือรับเงินเป็นก้อนค่ะ มาดูอีกหนึ่งอย่างค่ะที่ทุกคนอยากรู้ รวมไปถึงตัวของ THANYARAT เองค่ะ ลูกค้าเดิมหรือลูกค้าเก่าสามารถสมัครสินเชื่อส่วนบุคคลเพิ่มเติมได้ไหม คำตอบค่ะ คือไม่ได้นะคะ หากท่านมีสินเชื่ออยู่ระหว่างการผ่อนชำระอยู่แล้ว ท่านจะไม่สามารถสมัครสินเชื่อส่วนบุคคลเพิ่มเติมได้ค่ะ และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดของสินเชื่อส่วนบุคคลในแอป MoneyThunder นะคะสำหรับท่านใดสนใจ แนะนำให้ศึกษาเพิ่มเติมก่อนสมัครนะคะสำหรับวันนี้ THANYARAT ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ